ดาบนี้ดาบของใคร อยู่ที่ไหน มีความเป็นมาอย่างไร มาครับทางช่องเล่าให้ฟังเลยแล้วกัน ดาบนี้เป็นดาบอาญาสิทธิ์และดาบประจำตัวของเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี พระแสงดาบอาญาสิทธิ์ฝักทองอยู่ด้านบน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3พระราชทานให้ เพื่อให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชาขุนพลแก้ว ใช้ในการราชการสงคราม อานามสยามยุทธไทยรบเวียดนาม เป็นสิทธิ์เด็ดขาดในการทำงานต่างพระเนตรพระกรรณของพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่า ซึ่งหากจะเล่ากันในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 1083 ดาบอาญาสิทธิ์และขุนพลแก้ว
เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี อัครมหาเสนาบดี สมุหนายกและเป็นแม่ทัพใหญ่ ในรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต้นสกุลสิงหเสนี บดินทร์เดชาเป็นราชทินานามพิเศษ ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าพระราชทานแก่เจ้าพระยาบดินทร์เดชา แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ทั้งนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานดาบอาญาสิทธิ์ให้กับเจ้าพระยาบดินทร์เดชาไว้ด้วย เพื่อใช้ทำงานต่างพระเนตรพระกรรณเสมอว่าพระมหากษัตริย์อยู่ตรงนี้ ต่อมาทางสมาชิกสกุลสิงหเสนีได้ทูลเกล้าถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
เพื่อเชิญไปไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ เพื่อเป็นเกียรติประวัติแห่งแผ่นดิน